เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยว let's go let's go ไป
อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอาอ้าวคุณแม่ถือ
เ
แม่จับคุณแม่จับนี่ จับนี่เลย
ไปเลย
เอารองเท้าวางดีๆเอารองเท้านั่งอย่างแม่เลยมันจะไม่เจ็บ
ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้นะ
เดี๋ยวปวดขา
เนี่ย
ตั้งตั้งตั้งมันทึกอยู่นะ โอ้
Let's go
โอ้โห
พร้อมยังไปเล
พร้อมแล้ว
ย Let's go
Let's go Let's go
Let's go ข้างหลังมึงอ่ะ ไป
โอ้ไม่ได้ดีไปด้วย
ว้าวบ๊ายบายบ๊ายบายเมืองดีเมื่อเรื่องนี้
มันไม่ใช่เมือง มันเป็นจังหวัด
นี่เลยบานี่บาเด่นเจนี่บาเด่นเจนี่บา
อ่า
เจนี่บาเด่น
นั่งดีๆนะเด็กๆนั่งดี
เย็นมาก ว้าวลมมันแรงจังเลย ตามมาติดๆเลยข้างหลังอ่ะ
ๆอืม
ไหนอ่ะนั่นไง เอ้ยแล้วตำรวจ ดูมาปากกู
ไอ้เพิ่ม
แหลก
ร้อนไหม
มันอยู่ตอนนี้มันตามหลังมาเลยเป็นน้ำ
โอ้โห
น่าจะจะให้มันจะทำให้เรา
ข้างหลังมา นู้นน่ะมาตามข้างหลังมือ
แสงอาทิตย์ให้เรามันจะทำให้เราเย็น
มาน่ะ ใช่
ตอนเนี้ย
ลมมันเอ้ยไม่ต้องอีกอ่ะ
ร้อนแต่ตอนเนี้ยเราเรา
ข้างล่างหรือนั่งไปทางไหนก็ได้มันก็เย็นมากดี
เออเออเย็นที่ไหน
ถ้าตัวเราเปียกเรา
เย็นมากลมเย็นอะไรก็เย็น
เย็น
เก็บภาพไว้เยอะตอนไม่อยู่ด้วยกัน
เลยถ้ามีแดดก็
อ่า
พ่อ
เย็น ถ้ามีลมเย็นข้างล่างเล
สามพี่น้องพ่อเอ้ยหน้าเป็นฝ้า
ย
ลมนะ
อ๋อ
ถ้ามีแดดก็เย็นถ้าเป็นฝนตกก็เย็น
สามพี่น้อง
ดี
สามพี่น้องครับ
เล็กเรียง เอ้ยสวัสดีครับเล็กครับกลางใหญ่
เล็ก ใหญ่
ใหญ่กลางเล็ก
เออ
เล็ก
เล็กกลางครับก็กลมกับกลางใหญ่เล็ก
ใหญ่
กลางใหญ่เล็ก กลางใหญ่กลางใหญ่เล็ก
นี่
มาเด็ดเวนนี่มาเด็ดเล็ก
เล็ก เล็กกลางใหญ่
ใหญ่กลางเล็ก
กลางนี่โร
เล็กกลางใหญ่
เลย
เพราะจริงๆต้องเอาเล็ก
เรนี่มาเด็ด
กลางใหญ่
อ่า
เวนนี่มาเด็ด
เพราะว่าเล็กกลางใหญ่ใหญ่กลางเล็ก
เวน นี่มาเด็ด
เล็กกลาง
อืม
ใหญ่กลางเล็ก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 กลางเล็กพูดพูดตามมาติดๆเลยใช่ไหมเพิ่ม
เรากำลังไปบ้านน้องแอมแอมโทรมาให้ไปอาบน้ำตอนสิบแกไปไหม
ข้างหลังอ่ะ
อ่า
วัน
แกถ้าไปเอาชุดไปให้หลานสักสองชุดเด้อเผื่อไว้หน่อย
เออ อยู่
ของอาของของอามอ่ะเราลืมเอาเสื้อผ้ามาเผื่อไว้ด้วยนะ
แม่ครูแม่ครูตำรวจรับผิดชอบ อ่า มันมีรถสองสองตัว
อ่า อย่าเล่นอย่าเล่นกันอย่าเล่นกันรถวิ่งเราอย่าเล่นอย่าอย่า รถวิ่งลูก
ก็คือมึงไม่ ไม่เอาไม่เอา
รถวิ่งระวังตกนะ เออ ฝนฝนฝน
แต่จ้า
แม่ง
อ้า
ฮะว่า
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัดสินใจก่อน
รับเราขับรถแต่รถคันนั้นนะ
ตัดสินใจก่อน ตัดสินใจก่อน
ไม่ไม่ไปก็ได้ถ้าพ่อไม่อยากไปอ่ะ
เออ
ย่าไปต้องเคยไปโรงแรมที่เราไปยัง
ยังเลย
พาลูกไปนะ
เออเดี๋ยว
เราส่ง
ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าอย่างนั้นก็ไปเลยพักกันเลย
ฮะ
เดี๋ยวก็ไปเลี้ยงรุ่นเลย
รถใหญ่
เอาก็พ่อบอกพ่อไม่ไป
วัดน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันที
เออเออเธอทิ้งเลย
ทำไมเขาเก็บคนเท่าไหร่เขาเก็บครอบครัวเท่าไหร่กี่ร้อยกี่พัน
เก็บให้หมด หน้าไหน
เดี๋ยวไปอ่านอีกรอบกัน
สามพัน
อย่าไปยุ่งมันมันถึงแขนเลย
พอแล้วถ่ายพอแล้วเดี๋ยวป้าหาย
ถ้าเราไปใส่ลูกระเบิด